เอาไปเอาไป
เอาไปเอาไป
ให้เฮาลัน
ให้เฮาลัน
เสาแสแว่นดำ
พวกเท่าครับสิบใบครับ แต่ว่าตัวเรือก็ความยาวต้องไปทาง
ขุนแผนหนองวัวซอกับ
ขุนแผน
ไชยเชษฐาครับ
ถือว่านำเข้าจากภาคกลางทั้งสองลำ
ให้ ลงไปแล้วเอา ออก ออก ออก
มาแล้ว
ตามออกมาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมท่านดูมีเกียรติคาราบาวเป็นคู่เอกในสายดีก็แล้วกันในสายดีก็แล้วกันบอกว่าในนามว่าในนามว่าชัยเชษเอเชษฐาหนุ่มหน้ามนคนแม่น้ำสองสีจากหนองกุ้งครับเที่ยวนี้บอกว่าโดนบินไปดูโดนบินไปดูเรียกว่า Phailin มีเมียบอกว่าเที่ยวนี้หันมามาเจอกับขุนแผนหนองวัวซอใครจะไปหนึ่งใครจะไปสองหรือว่าอย่างนั้นจะเป็นไปได้หรือไม่ได้สำหรับในสายดีจ้า
เอาแล้วครับใครจะเป็นหนึ่งเป็นสองใครจะเป็นหนึ่งเป็นสองยังพูดไม่ออกยังบอกไม่ได้บอกว่าโดนนำนะครับโดนนำโดนนะครับโดนบันทึกภาพนะครับไม่ใช่ว่าโดนอะไรทางนั้นไอ้หนุ่มน้ำมนต์คนแม่น้ำสองสีบอกว่าตะเกียกตะกายจะหนีทางนั้นขุนแผนหนองบัวซอได้หรือไม่ได้ท่านผู้ชมดูสิว่าสเต็ปการพายจังหวะการพายไอ้หนุ่มน้ำมนต์คนแม่น้ำสองสีดูดิมันดูดีเหลือเกินสำหรับวันนี้เที่ยวนี้ขุนแผนขุนแผนต้องทำการบ้านหนักเลยครับขุนแผนหนองบัวซอว่าแล้วว่าแล้วเปิดไปหนีกันอีกแล้ว
หนีกันอีกแล้วเร่งแล้วเร่งแล้วสำหรับขุนแผนเริ่มจะเร่งเริ่มจะเร่งขอเร่งขอเร่งขอเร่งขึ้นไปบอกว่าระยะทางระยะทางอีกประมาณสองร้อยเมตรสองร้อยเมตรสำหรับบอกว่าพละกำลังใครว่าหัวใจใหญ่ๆก็ตับหัวใจใครใหญ่ๆก็ตับบอกว่าเที่ยวนี้ขุนแผนขุนแผนไล่อยู่เรื่อยนี่จะหนีจะหนีจะหนีชัยเชษฐาได้หรือไม่ได้
เอาละครับจะหนีได้ไม่ได้ตามสายตาของผู้บรรยายนะครับยังพูดไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าจะเป็นเชษฐาหรือว่าขุนแผนตอนนี้ไล่บทไล่เบียดไล่บี้ขยี้ขึ้นขึ้นมาเอาละครับเปิดใบใส่กันแล้วทางด้านขุนแผนเชษฐาขุนแผน
เชษฐาคุณแผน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 เชษฐา
พวด
เข้าเส้นชัย
โอ้โห
รอผลครับรอผลครับเราก็มองทางตูดเขา
ใคร ใครหยุดใบพายก่อนนะครับใครหยุดใบพายก่อนเมื่อกี้โอ้โหเกียรติ ให้สัญญาณชักธงเส
งาม
เงิน
เรือที่ชนะได้แก่เรือ
ขุนแผนหนองวัวชอ
น้อง ปอโชคสิริทรัพย์ชนะครับพี่